วันที่ เก้า ธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคการเมืองที่มีอายุเก่าแก่นะคะถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ จะมีการปรับโครงสร้างเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะ Siamrathสัปดาหวิจารณ์ไปพูดคุยกับดอกเตอร์คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ซึ่งก็จะต้องมาฝากความหวังและก็มองถึงบทเรียนนะคะ เป็นการบ้านให้กับหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
ให้ให้พูดถึงภาพรวมค่ะของ พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ค่ะในฐานะที่อยู่กับพรรคแล้วก็มีความคาดหวังกับพรรคในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
เก้า ธันวาคมนี้อย่างไรค่ะ
ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณคุณจินตนาและ Siamrath เป็นอย่างมากที่ให้ความสำคัญและสนใจพรรคเรานะคะ เอ่อ พรรคเราเอ่อมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะคะ มันก็มีทั้งเอ่อ สูงสุด แล้วก็ค่อยๆต่ำแล้วตอนนี้รู้สึกจะต่ำสุดมั้งค่ะ
อืมค่ะ
เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรามีข้อผิดพลาดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็ดิฉันเป็นกรรมการบริหารคนหนึ่งก็ยอมรับ ความผิดพลาดนี้แต่ว่าดิฉันไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวจะต้องมีหัวหน้าจุรินทร์แล้วก็เลขาเฉลิมชัยและคณะกรรมการบริหารรับผิดชอบร่วมกัน ที่ทำให้เราได้คะแนนได้สสน้อย ด้วยเหตุนี้เองทำให้สภาพและสถานะของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ค่อนข้างจะเรียกว่างอนแง่น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีความหวัง แล้วก็คาดหวังว่าการเลือกตั้งหัวหน้า
ค่ะ
และคณะกรรมการบริหารคณะใหม่ ต่อจากคณะกรรมการรักษาการมาหลายเดือนเนี่ยนะคะก็ความคาดหวังจริงๆแล้วก็อยากจะให้หัวหน้ากรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ย
อืม
นำพาพรรค ก้าวข้าม วิกฤตและความผิดพลาดต่างๆที่ทำให้พรรคตกต่ำถึงขนาดนี้
อืม
ให้กลับขึ้นมา โดยเร็วที่สุดตามอุดมการณ์และ หลักการของการทำการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์มีมายาวนานคือทำการเมือง บนอุดมการณ์ที่ดีงามแล้วก็ทำการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต
อืม
แล้วก็มีอุดมการณ์สิบข้อที่เขียนไว้นี่ก็ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้การเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ไปอยู่บนพื้นฐานของความดีงามและอุดมการณ์ของพรรค จริงอยู่โลกอาจจะเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราก็เปลี่ยนแปลงในด้านของความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเอามาช่วยเอามาใช้ในการสื่อสารและในการทำงาน แต่ต้องไม่ลืมอุดมการณ์หลักการของพรรค ที่ต่อสืบเนื่องต่อยาวนาน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์นี่นะคะ เป็นสถาบันการเมืองเดียวในเอเชียก็ว่าได้นะคะ ที่ยาวต่อเนื่องกันมา เจ็ดสิบเจ็ด ปี อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายของประเทศที่เรียกว่านิติรัฐนิติธรรมมาโดยตลอด
อืม
เอ่อ การเปลี่ยนแปลงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแน่นอนที่สุดก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อย ถ้าเราใช้มันได้ถูกต้องมันก็จะดีมาก แต่ว่าถ้าเราใช้มันไม่ถูกต้องหรือตกเป็นเหยื่อก็จะเกิดปัญหาได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทั้งหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ให้ตระหนักแล้วก็คิดไว้ให้ดี เพราะว่าตลอดเวลา เจ็ดสิบเจ็ด ปีมีหัวหน้า แปด คน เขาสร้างชื่อเสียงสร้างมาตรฐานไว้แล้วอย่างดี ก็อยากจะให้คณะใหม่เนี่ยค่ะยึดถือหลักการที่ดีงามนี้ เพราะว่าไม่ล้าสมัยหรอกค่ะ
อืม
เอ่อ โดยปกติแล้ว คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตลอดมานี่นะคะ จะต้องมี caliber หรือที่เรียกว่ามีคุณสมบัติเทียบเท่านายกค่ะ
อือฮึ
คือหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นนายกได้ มีคุณสมบัติที่จะต้องเป็นนายกได้ อันนั้นคือคุณสมบัติที่เราคาดหวังมาโดยตลอดนะคะ ทีนี้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ไฮเทค ไอ ที เอ ไอ ไอ โอ ที ไอ โอ อะไรต่างๆนี่นะคะ หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันที่มีแชท พี จี ที อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยังมีควอนตัมตามมา Metaverse อะไรต่างๆตามมาอีกมากมาย ก็ฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ หรือคนสมัยใหม่ ฉันอยากจะขอใช้เวลาตรงนี้ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้หมายความว่าคนอายุน้อย
อืม
คนอายุมากที่ทันสมัยและล้ำสมัยก็มีนะคะในพรรค
อืม
แล้วเราก็ได้ทำคุณูปการวางรากฐาน สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กทั้งทางด้านการศึกษาและสุขภาพ คือคนต้องเป็นคนดี และคนเป็นคนเก่งเป็นคนแข็งแรง อันนั้นคือหลักที่พรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นการจะสร้างคนให้เป็นคนดีคนเก่งและมีสุขภาพดีนี้มันยาวนาน มันจะต้องทำต่อเนื่อง แล้วมีหลักการ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้กระท่อนกระแท่นหรือทำเฉพาะหน้า เอ่อเมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วก็ขอใช้เวลาเล็กน้อยเกี่ยวกับผู้บริหาร โดยทั่วไปที่มาใช้ไฮเทคหรือหรือว่า ไอ ที หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ต้องอินและเข้าใจอย่างลึกซึ้งของการใช้ ไม่ใช่เห่อตามสังคมไปอย่างเช่น ซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ย หรือการทำโซเชียลมีเดียที่เอา
อืม
A เอา ไอ โอ เอา เอ ไอ มาถล่มคนนั้นคนนี้
อือฮึ
อย่างอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็ผิดจริยธรรมมารยาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนสมัยนี้เวลาเข้าโซเชียลเนี่ยมันแป๊บๆมันนิดเดียว แต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าพรรคการเมืองหรือหน่วยงานหรือกลุ่มคนเนี่ยเขาใช้ ไอ โอ หรือ เอ ไอ เนี่ยนะคะมาถล่มคุณบนพื้นฐานที่ไม่มีความจริงที่คนทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น คุณจินตนาเป็นคนดีนะคะ
อืม
เขาก็ใช้ ไอ โอ เนี่ยเชียร์คุณอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูให้ เอ ไอ ให้ ไอ โอ เนี่ยค่ะหรือ เอ ไอ ก็แล้วแต่ เชียร์คุณอย่างไม่ใช่มนุษย์ทำได้ แต่คนที่เขาผ่านโซเชียลเนี่ยเขาผ่านเล็กๆน้อยๆแวบๆแวบๆเขาก็คิดว่าคุณจินตนาเนี่ยเป็นเลิศประเสริฐศรีนะคะ
อืม
แล้วถ้าเขาคิดว่าคุณหญิงไม่ดีเขาก็จะใช้
อืม
ไอ โอ เนี่ยค่ะถล่มคุณหญิงติดดินไปเลย โดยที่ไม่ดูข้อเท็จจริง อันนี้ก็ขอพูดสั้นๆเพียงเท่านี้ว่าการที่ใช้ ไฮเทค เอ ไอ เอาข้อมูลมา analyze แล้วก็เอาใช้ เอ่อ ไอ โอ คือ Information Operation โดยใช้เครื่องเป็นคนถล่มคุณหรือเป็นคนเชียร์คุณแบบผิดธรรมชาติ แต่คนรับสื่อก็รับแป๊บเดียวก็เชื่อก็เชื่อเครื่องไปไม่ได้เชื่อมนุษย์นะคะ ก็ฝากคนรุ่นใหม่ว่าถ้าจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ก็ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในการใช้เหมือนกัน
อืม
ความจริงมันก็น่าจะผิดกฎหมาย แต่ว่ากฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้ เพราะว่าเราไม่มีหลักฐาน
อือฮึ
ที่เขาไปซื้อข้อมูลมา การซื้อข้อมูลหลายสิบล้าน แล้วก็ใช้ เอ ไอ มา analyze เนี่ยมันผิดกฎหมาย อเมริกาหรืออังกฤษเขาก็มีคดีอยู่เหมือนกัน อย่างเช่น Cambridge Analytica ขึ้นไปถึง คดีขึ้นไปถึง คอนเกรส มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะต้องไปขอโทษคอนเกรสว่าเขาไม่สามารถ ที่จะ บอกกับลูกค้าคนใช้ Facebook ของเขาให้ลบข้อมูลค่ะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ก็ไม่ได้เอาผิดใคร นะคะ
อือฮึ
อันนี้เพียงแต่พูดว่าเราไม่ได้
ค่ะ
ล้าสมัย แต่เราก็ไม่ได้ทันสมัยจนขาดคุณธรรม
อือฮึ
จริยธรรมและนิติธรรมค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าอ่าเอ่อขออนุญาตจริงๆก็คือว่าบังเอิญว่าคุณหญิงพูดถึงประเด็นนี้มาจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ล้าสมัยเราประชาธิปัตย์แต่เรา มีความทันสมัยแต่เรามีคุณธรรมกำกับถ้าจะบอกว่า ปัจจัยหนึ่งนะคะอาจจะเป็น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความพ่ายแพ้หรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ของประชาธิปัตย์เนี่ยมาจาก อ่าสิ่งที่คุณหญิงกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยหรือไม่ก็คือในเรื่องของ ไอ โอ ที่ขาดจริยธรรมทางด้านการเมือง
คือเอ่อมีมีส่วนในการใช้โซเชียล ในการประชาสัมพันธ์นะคะ คือเราไม่ได้สุดโด่ง เรายัง ไม่ทัน ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีอย่างจริงจัง
อืม
เพราะว่ามันต้องลงทุน ต้องมีเงิน ต้องมีคน ต้องมีเวลาทำระยะยาว เพราะฉะนั้นผู้บริหารถ้าซึ้งกับเรื่องนี้จะต้องศึกษา แล้วก็ทำต่อเนื่องจึงจะเห็นผล แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรม นะคะ
อืม
แล้ว Google เองมีคนหนึ่งนะคะ ชื่อเจฟฟรีย์ ฮินตัน เขาบอกว่าถ้าใช้ เอ ไอ ไม่ถูกนี่นะคะ จะทำลายมวลมนุษยชนได้เลย ถ้าสมมติ
อืม
เพนทากอน เขาจ้างคนเก่งที่สุดมาใช้ เอ ไอ หรือ ไอ โอ ถล่ม ฝ่ายตรงกันข้าม มันคืออันตรายมากค่ะ ถ้าไม่มีไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นเป็นกรอบนะคะ ซึ่ง เจฟฟรีย์ ฮินตันจึงไม่รับงานของเพนตากอน เขาเป็นคนผู้เชี่ยวชาญที่สุดคนหนึ่งของ Google เรื่อง เอ ไอ ค่ะ
อืมค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้เท่านั้นเองสำหรับคุณจินตนาเป็นสื่อ แล้วก็พรรคเราไม่ได้ทำสิ่งนี้มาตั้งแต่ต้นและนานมาแล้ว
อืม อืม อืม
จะด้วยเหตุผล อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเราไม่ได้ใช้ซื้อข้อมูลมาเป็นหลายสิบล้าน เอา เอ ไอ มา analyze แล้วก็แบ่งเป็น segmentation มาเป็นนโยบาย แล้วก็ใช้ ไอ โอ มาถล่มคน
อืม
เราไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนที่เข้าสื่อสมัยใหม่เนี่ย มันแป๊บๆมันสั้น
อืม
มันจึงถูก
อืม
เครื่องหรือ เอ ไอ หรือ ไอ โอ หลอกค่ะ
อืม
แล้วก็ เฮละโลไปเห่อไอ้เครื่องเหล่านี้โดยไม่รู้ตัวก็ตกเป็นทาสอะค่ะ ก็ไม่อยากเห็นพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องไม่ล้าหลัง
อืม อืม
แล้วสิ่งที่คุณจินตนาพูดเนี่ยนะคะดิฉันก็รับผิดชอบคนหนึ่งนะคะที่เป็นกรรมการบริหารรวมกับรวมรวมกับหัวหน้าเลขาและกรรมการท่านอื่นๆ
ค่ะ อืม
คือเราเนี่ยไม่มี เรามีข้อดีจริงแต่เราไม่มี ข้อเด่นที่เป็นจุดที่จะ ดึงใจคนทั่วไปได้ เราไม่มี เอ่ออะไรที่จะไปขาย แข่งกับ ไอ โอ หรือว่า เอ ไอ ที่เขาใช้กันมา เอ่อหลายปีแล้วเนี่ย เอ่อได้อันนั้นประการที่หนึ่งประการที่สองเอ่อ เราอาจจะ ยัง disrupt ตัวเราเอง ไม่เพียงพอ ในการสื่อสาร เอ่อการเมือง เมื่อก่อนนี้เรามีโฆษกแต่จริงๆแล้วเราต้องมีคณะหนึ่งหรือศูนย์หนึ่งเลยนะคะเป็นการสื่อสารการเมืองค่ะ ซึ่งเราอาจจะมีเราอาจจะไม่มีแต่ว่าไม่เป็นรูปธรรมค่ะ
อืม
จึงทำให้เราขายพรรค ไม่ได้ขายคนไม่ได้เพราะว่ามันไม่เด่น มันไม่ดัง
อืม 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 ค่ะ
ดิฉันรับผิดด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะแต่ก็เป็นโจทย์และก็เป็นการเรียกว่าเป็นการถอดบทเรียนดีกว่าค่ะนะคะเพื่อที่จะส่งต่อเพื่อส่งต่อส่งต่อให้กับ
สำหรับดิฉันนะ เพราะว่า
ท่าน
รุ่นใหม่ชุดใหม่ค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์เรียนเป็นนักศึกษานักการศึกษาเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักพัฒนาแล้วก็เป็นนักสิ่งแวดล้อม
ค่ะหัวหน้า อืม อือฮึ ค่ะ อืม
ดิฉันเองถอดบทเรียนมาโดยตลอดค่ะคุณจินตนา
ค่ะ
ดิฉันทำงานอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล ยันไม่ได้หยุดทำงานวิจัยนะคะ
อืม ค่ะ
หาข้อมูลตลอดเวลาแต่ว่าดิฉันไม่ได้เป็นหัวหน้าดิฉันไม่สามารถชี้ขาดว่าพรรคควรจะทำอะไรทันทีได้
อืม
แต่ก็หวังว่าคนรุ่นใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามาก็คงจะมีความรู้ความสามารถทัดเทียมเท่าเท่าทันกับพรรคอื่นๆนะคะ
อืม ค่ะ มีหลาย ฝ่ายทีเดียวค่ะสบประมาทแล้วก็มองว่าประชาธิปัตย์เนี่ย โอกาสในอนาคต อย่าว่าแต่เป็นพรรคขนาดกลางเลย อาจจะเป็นแค่ไซส์เล็กด้วยซ้ำไปตรงนี้คุณคุณหญิง ใน ฐานะที่อยู่กับพรรคมานานเลยแล้วก็ เป็นหนึ่งใน กรรมการบริหารพรรคชุดการเลือกตั้งที่ผ่านมาด้วยมองยังไง
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ความการสบประมาทของคนอื่นๆกับเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรับฟังค่ะ แล้วก็เราอาจจะประพฤติตนที่ไม่เป็นที่
อืม
เอ่อ ชื่นชอบ ชื่นชมของคนทั่วไปที่ผ่านมาก็ยอมรับผิดค่ะ
อืม
เราต้องรับฟัง แล้วก็เชื่อว่าความเป็นประชาธิปัตย์ เราต่อสู้ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เราผ่านการเป็นรัฐบาล เราผ่านการเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็มีผลงานคู่ คู่ประเทศมาตลอด เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรดีเราคงอยู่ไม่ยาวนานถึงขณะนี้ เพราะฉะนั้นอยากฝากน้องๆ หรือคนไม่ใช่น้องรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ ช่วย เอ่อ ยึดหลักตรงนี้ว่าเรามีคนเก่ง เรามีคนดี ขอให้ใช้คนเก่งคนดี และคนมีความรู้ให้เต็มศักยภาพ เราสามารถที่จะก้าวข้ามวิกฤตได้ค่ะ
อืม
อยากให้ทำจริงจังอะค่ะ
ค่ะแต่ส่วนตัวคุณหญิงยังไม่ถอดใจกับพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้
<laughs> บอกตรงๆนะคะ คุณจินตนา พี่เนี่ย เอ่อ ตอนที่คะแนนต่ำสุด ไม่เราไม่เคยต่ำสุด ต่ำสุดเราก็ได้เป็นร้อยอ่ะ หรือ หรือ
ค่ะ
เฉียดร้อยทุกครั้ง พอเหลือยี่สิบห้าเนี่ย มันก็ใจหายเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าเราทำกันยังไงคะ
ค่ะ
ถึงมาถึงตรงนี้ได้
อืม
ดิฉันจะทิ้งพรรคไปในขณะที่พรรคประสบปัญหาอย่างนี้ ดิฉันทำไม่ได้
อืม
ค่ะ ก็เรียนหัวหน้าชวนไปว่าดิฉันจะช่วย จะอยู่ช่วย ถ้าเขาอยากให้ช่วย
<chuckles>
เอ่อจะอยู่ช่วยจนกระทั่งพรรค
ค่ะ
เอ่อ ยืนอย่างสง่างามกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วดิฉันก็จะทิ้งพรรคค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ
ค่ะหมายถึงว่าในวันที่ยืนได้ในจุดที่อ่าอาจจะกลับไปอยู่ในจุดที่อ่ะเกือบร้อยอย่างนี้หรือเปล่าคะมีมีมี limit ตัวเลขไหมคะ
ครั้งก่อนนะคะ ครั้ง หกสิบหก นี้ คุณจินตนาเชื่อไหมคะว่าพวกเราก็ประเมินนะคะ เราประเมินว่าเราควรจะได้ถึง
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
อัน อันนี้มันก็เป็น เป็นข้อมูลที่เราอาจจะผิดพลาด เราอาจจะไม่แม่นยำ
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็ประเมินนะคะ ไม่ใช่ เราก็คิดว่าเราน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่เมื่อมันตกต่ำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องถอดบทเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องขมีขมันน่ะ จะต้องรีบเลยค่ะ
อืม
ต้องรีบทำฟื้นยังไง จะรับฟังความคิดเห็นคนทั้งประเทศยังไง คนเป็นแฟนเราคนที่รักเราเขาเป็นห่วงเป็นใยเราอย่างไง เราต้องรับรู้ของพวกนี้นะคะดิฉันทำการเอ่อเซอร์เวย์อะไรเนี่ยดิฉันก็ทราบว่าคนไม่ได้เกลียดประชาธิปัตย์นะคะ
อืม
ที่เขาไม่เลือกเพราะเราไม่ได้เสนอสิ่งเด่นหรือดีที่ถูกใจอะค่ะ
อืมไม่มีอ่า
เราเรายังมีแฟนเยอะ
อืม อืม
นะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นแฟนต่างๆขณะนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยพรรคกันมากทีเดียว ว่าพรรคเราจะไปยังไงยังถ้ามีพลังเยอะในสังคมอย่างนี้ พรรคก็ต้องฉกฉวยโอกาสที่จะดึงคนเหล่านี้มาช่วยพรรค ถูกไหมคะ
ค่ะ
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 ก็มันมีหลายมีหนทางอะค่ะคุณจินตนา ก็
อืมจุดยืนนะคะ
หวังว่าอืม
จุดยืนจุดยืนในอนาคตหากประชาธิปัตย์ อ่า สลับขั้วไปจับมือกับเพื่อไทยตรงนี้คุณหญิงมองว่าจะเป็น ข้อ ดีหรือข้อเสีย กับประชาธิปัตย์ในวันที่คุณหญิงกำลังจะช่วยให้ ประคองให้ฟื้นฟูให้กลับมาเนี่ยค่ะ
เอ่อคุณจินตนาและผู้ผู้ผู้ฟังหรือผู้ชมทางในสังคมนะคะ ดิฉันคงไม่สามารถที่จะ ไปวิพากษ์หรือจินตนาการล่วงหน้าได้
อืม
ว่าถ้าเขาจะ ปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคต เพื่อความอยู่รอดหรือเพื่ออะไรเนี่ยดิฉันก็ไม่ไม่สามารถประเมินได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ดิฉันอยากให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่บนพื้นฐานหลักการอุดมการณ์ ที่ต้องซื่อสัตย์ยุติธรรมและทำตามนิติรัฐนิติธรรม
อืม
และเป็นที่พึ่งที่หวังเป็นสถาบันการเมืองที่ประชาชนพึ่งหวังได้ในทางการเมือง ดิฉันคาดอย่างนั้นค่ะ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนคงจะส่งพลัง มาให้กรรมการหัวหน้าคนใหม่กรรมการบริหารชุดใหม่ มีกำลังใจมีพลังที่จะเดินหน้าพาพาพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันคู่บ้านคู่เมือง เป็นหลัก ให้กับบ้านเมือง ในอนาคตอันยาวนานต่อไปค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงมากค่ะ